อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ เราก็อยู่ในช่วง Halal Highlight ค่ะ เราจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับร้านเดินดินนะคะ เป็นคาเฟ่ไอศครีมที่ใช้วัตถุดิบท้องที่ในการรังสรรค์เมนูไอศครีมค่ะ จะมีอะไรบ้างนั้นเราไปพบกับคุณบังเอ็มโซเฟียนะคะ เชิญเชิญค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
สลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ให้บางแนะนำตัวนะคะ แล้วก็เล่าถึงที่มาในการทำคาเฟ่ไอศครีมแห่งนี้ค่ะ ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร แล้วก็มีแนวคิดอย่างไรค่ะ
ครับผมชื่อเอ็มเนาะเรียกบางเอ็มก็ได้ง่ายๆครับผมก็ทำเซรามิกอยู่แล้วแล้วก็ก่อนหน้านี้เมื่อเมื่อปีที่แล้วนะผมจะทำเวิร์กช็อปที่บ้านที่บ้านเดินดินเป็นศูนย์เรียนรู้อยู่แล้วเป็นศูนย์สร้างแรงบันดาลใจแล้วเรารู้สึกว่าการที่เด็กๆมาที่บ้านเนี่ยเราอยากมีคาเฟ่เล็กๆเราก็เลยตั้งใจแบบเออตั้งใจที่แบบหางบหาทุนส่วนหนึ่งเพื่อจะทำคาเฟ่เล็กๆอยู่ที่บ้านริมทุ่งนานะครับแต่ทีนี้พอช่วงช่วงจังหวะที่เรารู้สึกว่าเราในคาเฟ่เองเด็กๆเราเวิร์กช็อปแล้วนอกจากเครื่องดื่มแล้วเราอยากมีไอติมในนั้นอยู่ด้วยเราก็เลยรู้สึกว่าเออเจตนาที่แบบอยากจะทำร้านไอติม ในขณะนั้นนะฮะก็เลยเข้ามาในเมืองเนาะเข้ามาในเมืองก็เลยแบบหาใครสามารถเป็นครูสอนการทำไอติมก็มาเจอร้านร้านหนึ่งอ่ะที่เรารู้สึกว่าเออเราเราเป็นคนรักไอติมอยู่แล้วด้วยพื้นฐานของครอบครัวเป็นคนรักไอติมแล้วก็พอมาเจอร้านนี้เราก็ขอเรียนคอร์สกับเขาอะเนาะขอเรียนว่าแบบเออคอร์สในการทำไอติมวานิลาสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตอย่างเงี้ยราคาเท่าไหร่ผมอยากจะเริ่มเรียนทีเนี้ยพอกลับไปเย็นวันเดียวกันเลยนะฮะ ปรากฏว่าเจ้าของร้านบอกว่าเขาจะไม่สอนละ อืมเขาจะไม่สอนเขาบอกว่าเขาอยากเซ้งให้เราเลย
อ๋อเหรอคะ
เออเป็นตักเดทที่เรารู้สึกว่าเออ บทที่จะเราขอดูอา
ตัดสินใจเร็วมาก
ตัดสินใจใช่เพราะว่า ในในส่วนที่ทุนที่เราจะพยายามทำคาเฟ่เนี่ยมันพอดีเป๊ะกับสิ่งที่เจ้าของร้านเนี่ยต้องการเซ้งปล่อยเซ้งให้เราให้สานต่อจากเขาเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเป็นไอติม basic เนาะเรารู้สึกว่า จังหวะเหมาะมากเราเลยแบบตัดสินใจไม่ไม่ไม่รอช้านะรู้สึกว่าเออเป็นเป็นการกำหนดเนาะเราก็เลยแบบ รับรับมาช่วงต่อแล้วก็เราเองก็คิดว่าเรามีไอเดียที่จะต้องสานฝันแล้วก็ทำอะไรกับร้านไอติมร้านนี้
ฟังดูน่าสนใจมากเลยนะคะอ่าแล้วก็ที่เนี่ยค่ะมีการนำวัตถุดิบในท้องที่มาใช้ด้วยใช่ไหมคะเป็นแบบการทำเมนูแปลกใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
มีอะไรบ้างอะ
คือตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยนะพอเราเรารู้ว่าเราจะทำไอติมช่วงช่วงขออนุญาตพูดถึงเรื่องของการสูญเสียแม่ในช่วงกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยในเดือนที่แล้วช่วงกุมภาพันธ์เป็นช่วงที่แบบเราก็เสียใจไม่น้อยแล้วก็มาพฤษภาเนี่ยเราก็ตัดสินใจเราจะต้องทำอะไรแล้วแหละ แล้วก็พอพฤษภาเราเดินมาเปิดตู้เย็น ในช่วงจังหวะที่เราได้ร้านไอติมด้วยแล้วมาเปิดตู้เย็นในตู้เย็นเนี่ยปรากฏว่าช่องฟรีซเนี่ยมีตุปะสุตงตุปะสุตงคืออาหารว่างของของคนสามจังหวัดนะเป็นหมึกบวชฮะที่มีหมึกแล้วก็มีข้าวเหนียวยัดไส้ข้างใน แล้วเราก็แบบ ตัดสินใจเฮ้ยมันอยู่ในช่องฟรีซโดยที่เราไม่รู้เลยแม่เอามาใส่ตอนที่แม่จะเข้าโรงพยาบาลอีกแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยแล้วก็พอเราเห็นเมนูเราแบบคิดถึงแม่จะเอายังไงดีจะออกมาอุ่นกินเลยแล้วก็หมดก็จะเก็บไว้ก็ไม่ได้เดี๋ยวก็ลืมความทรงจำเรารู้สึกว่าตัดสินใจเอามากิน อุ่นแล้วก็กินพร้อมน้ำตาเนาะร้องไห้แต่ขณะเดียวกันมันเหมือนกับได้อะไรจากแม่แม่ให้อะไรเราอีกแล้วอ่ะก็เลยแบบ เออตัวอสุตงเข้าฟรีซได้แม่ทำให้ฟรีซให้เรา มันก็เป็นเรื่องของเย็นถ้างั้นเราจะเอาตุปะสุตงมาเชื่อมกับไอศครีม ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราแบบอ่าโอเคเราจะเอา อาหารพื้นเมืองมาตีความใหม่ อาหารพื้นเมืองของสามจังหวัดเองแล้วก็ผักหลังบ้านหมายถึงว่าสิ่งทรัพยากรวัตถุดิบที่อยู่ในบ้านเราเนี่ย หรือว่า วัฒนธรรมในการอาหารในการกินของเราเนี่ยมาประยุกต์ตีความให้เป็นไอติมให้ได้เพราะเรามองว่าไอติมมันเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งนะในการเชื่อมความสัมพันธ์มันมี dialogue ในการสนทนาในนั้นพอเราเปิดมาเรารู้เลยว่าแบบมันไม่ใช่แค่วัยเด็กนะที่มาร้านของเราก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราโอเคเราอยากจะทำ ไอติมที่มันมีรสที่เชื่อมโยงกับ taste memory ก็คือว่าความทรงจำในวัยเด็ก เราก็เริ่มต้นจากตุปะสุตงแต่เราไม่เปลี่ยนโครงสร้างของของไอติมนะเราก็ยังยังคงความเป็นรีบรีบเรียนรสชาติของแม่เพราะว่าพ่อกับน้องสาวพี่สาวอะไรก็ยังอยู่เนี่ยเรารู้สึกว่าเอออันเนี้ยได้ละรสชาติเหมือนแม่ละ ก็ให้ภรรยาเนี่ยเริ่มเริ่มฝึก และทีนั้นพอพอหลังจากได้เมนูนั้นแล้วเราก็ต่อยอดมาถึงเมนูถัดๆมาก็จะเป็นเมนูที่แบบ จะเชื่อมกับ คนวิถีพื้นที่อาหารขนมหวานพื้นที่คืออะไรบ้างเช่นโลปะตีแก บาตาใช่บาตาบูโวอะไรอย่างเงี้ยเป็นอาหารพื้นที่หมดเลย แล้วก็แม้ทั้งวัตถุดิบเช่นลูกหยีก็ดีมะม่วงเบาก็ดีแตงโมปลาแห้งก็ดีอย่างเงี้ย
ก็คือหลักๆเป็นวัตถุดิบในท้องที่หมดเลย
ใช่ใช่แล้วก็เป็นวัฒนธรรมการกินของเราอยู่แล้วแม้ทั้งเมนูแตงโมเนี่ย
เปิดมานานแค่ไหนแล้วคะถึง
เปิดมานี่ก็หกเดือนแล้วฮะ
ตั้งแต่เปิดมาคือเมนูไหนที่แบบได้รับผลการตอบรับดีบ้าง
ทุกๆเมนูเพราะว่าคนก็จะมาไม่ซ้ำกันนะเพราะว่า signature ของเราเนี่ยคือประมาณสามสิบกว่าเมนูอ่ะ คือบางพื้นที่ signature จะมีแค่สองสามเมนูอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ของเรานี่แบบเขาจัดเต็มหมดเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรา branding เราแข็งแรงในเรื่องของวิถีอยู่แล้ว
แสดงว่าบางเอ็มก็คือมีการแบบคิดเมนูใหม่มาตลอด
ตลอดเสมอ
เลย
ตั้งแต่ข้าวยำอย่างเงี้ย
โอ้ข้าวยำก็มีด้วยเอามาทำเป็นไอศครีมเหรอ
ข้าวยำเดี๋ยวก็ ใช่เดี๋ยวข้าวยำข้าวหมกหรือว่าอะไรที่จะเป็นเรื่องราวที่มันสอดคล้องกับอาหารการกินแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็อยากจะเชื่อมโยง วิถีแม้ทั้งข้าวหมกเนี่ยมันก็เป็นใช่ข้าวหมกมันเป็น
เป็นของคาวเอามาทำเป็นของหวาน
ใช่มันก็เป็นของคาวอยู่แล้วแต่สิ่งที่มากกว่านั้นก็คือ taste memory ที่เราจดจำว่าเราได้กินข้าวหมกของมะคนหนึ่งที่อยู่ปาลัดที่เรากินทุกๆอาทิตย์เราก็ไปทานร้านมะนี่แหละฮะร้านมะกินข้าวหมกเรารู้สึกว่าเออเราอยากเราอยากเล่าอ่ะ ผ่านอาหารอ่ะอยากเล่า memory อยากเล่าความรู้สึกอย่างเงี้ยผ่านอาหารทำไงได้ก็ ก็นี่ไงก็เราก็ลองลองปรึกษากะว่าจะเอามาทำข้าวหมกเอ้ยเอามาทำไอติมอะกะว่าตกใจทำได้แต่ว่าเราแอบมี sense เพราะเราเป็นนักออกแบบอยู่แล้วแหละ เราเรารู้สึกว่าเอ้ยมันสามารถ blend ได้อะไรได้เราก็รู้สึกว่าและขณะเดียวกันที่เราสร้างเมนูข้าวหมกใหม่เนี่ยมันสามารถ สามารถแบบโฆษณาถึงร้านของที่มาที่ไปของมะเรารู้สึกว่าธุรกิจที่เราส่งเสริมกันแบบนี้เป็นธุรกิจที่มันน่าสนใจสำหรับตัวเอง
ใช่น่าสนใจมากเลยนะคะทีนี้ค่ะในช่วงเทศกาลเดือนรอมฎอนนะคะมีแผนว่าจะเปิดขายช่วงเวลาไหนบ้างอะคะ
ก็มีต้องมีอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันช่วงที่คนก็ตามหาร้านอาหารเนี่ยแต่เรามองว่าเราอาจจะเริ่มเวลาปกติเป็นช่วงที่เราเปิดตั้งแต่สิบโมงเช้าเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงเย็นแทนช่วงเย็นที่คนมาใช่มาหาซื้อเริ่มเอาไป เก็บไปทานละศีลอดอย่างเงี้ยเราก็อาจจะทำเมนูหน้าร้านของเราแต่ว่าทั้งจะเป็นเมนูอะไรอาจจะขอติดตามในเพจอีกครั้งหนึ่งว่าเราก็จะเก็บไว้ก่อนว่าจะเป็นเมนูอะไรบ้าง
ค่ะแล้วก็เราลองชมบรรยากาศในร้านคือตกแต่งแบบไหนอะคะเป็นเหมือนลักษณะเป็นมาเข้าบ้านเหมือนเหมือนแขกมาหรือว่า
คือความลักษณะความเป็น homey นะความเป็นบ้านจริงๆล่ะตั้งใจตั้งจะเปิดคาเฟ่ที่บ้านอยู่แล้วด้วยที่ที่บ้านมันมีระเบียงมีทุ่งนามีบรรยากาศมีเซรามิกที่ตัวเองปั้นอยู่แล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยใช่ ร้านนี้มันก็เลยมันไม่ใช่ร้านที่ออกมาจาก Pinterest ออกมาจาก magazine หรือว่าแคตตาล็อกอะไรมันเป็นมันคือตกแต่งด้วยวิถีของตัวเราเองอยู่แล้วระเบียงด้านหน้าของร้านก็เป็นระเบียงของที่บ้านอย่างเงี้ยเอามามาตกแต่งแล้วก็ความบรรยากาศเข้ามาปั๊บมีความเป็นเรื่องการเล่าเรื่องของบ้านนะทั้งกรอบรูปต่างๆทั้งแผนที่โบราณหรือว่าเซรามิกที่เราประดับประดา แม้ทั้งเครื่องดื่มของเราถ้าเกิดเป็นเครื่องดื่มเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะใช้แก้วชิ้นไหนให้เราเสิร์ฟได้ ให้เขามีความสนุกแล้วคนที่มาที่มาทานเมนูเราก็จะเกิดการสนทนากันและสนุกแล้วก็รำลึกถึงความหลังนี้กับเรื่องของ taste memory บางทีเขาเข้ามาทานไอติมนะแต่ว่าทำให้เขารำลึกถึงปู่ย่าตายายเขาบรรบรรบรรพบุรุษของเขาที่ทำอาหารให้เขากิน
เหมือนแบบให้อารมณ์แบบมามาคุยมาเหมือนเป็นเป็นแขกมาที่บ้านมาแลกเปลี่ยนเพื่อนเก่ามาเป็นญาติอะไรอย่างเงี้ย
แทบจะเชื่อมญาติเลย ใช่ใช่พอมาที่นี่มานั่งพอคุยไปคุยมากับการเชื่อมญาติเฉยเอ้าเป็นญาติเราด้วยอ๋ออันนี้เป็นเพื่อนของพ่อสมัยเก่าเมื่อวานก็เจอกะหนึ่งชื่อกะมาก็เคยเป็นอดีตทำอาสาธารณสุขกับพ่ออีกอะไรเงี้ยพอเราคุยเรารู้สึกว่าเออเราได้ทันเชื่อมโยงกับคนที่พ่อแม่คนคนเฒ่าคนแก่คนเก่าๆของพ่อของแม่อย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออมันทำหน้าที่นะร้านมันทำหน้าที่มากกว่าเป็นธุรกิจเพราะสิ่งที่เรามองว่าธุรกิจของเราเนี่ยเราเราเราไม่ได้มองว่าเราผมไม่ใช่เป็นคนนักธุรกิจเราอยากเป็นพ่อค้ามุสลิมธรรมดาที่สามารถมันมันเหมือนในมุมมองที่แบบยอมยอมเสียผลประโยชน์เพื่อให้อัลเลาะห์พอพอพระทัยอ่ะเราเรามีมุมแบบนี้อยู่แล้วแล้วเราเราต้องการสร้างความยั่งยืนตัวเล็กๆค่อยๆเดินมันจะขยายยังไงก็ค่อยๆเดิน
อืมดีเลยค่ะแล้วถ้าสำหรับเอ่อท่านผู้ชมอยากจะมาอ่ามาลองชิมที่ร้านแห่งนี้อะค่ะจะเดินทางมายังไงแล้วก็ตั้งอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่อำเภอเมืองเนาะอำเภอเมืองถนนพิพิธใช่ข้างกับธนาคารทหารไทยแล้วก็ติดต่อมีเบอร์โทรศัพท์มีเพจอย่างเงี้ยครับ
ได้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวก่อนที่จะจากกันไปนะคะวันนี้จะขอให้บางอามาลองแชร์ความคิดเห็นเกี่ยวกับร้านเดินดินแบบสรุปค่ะให้เราฟังค่ะว่ามีแบบ plan อะไรในต่อไปในอนาคตนะคะ
คืออันดับแรกเราเราก็มาพื้นฐานว่าเรามาจากดินอยู่กับดินกับสู่ดินเราเริ่มต้นที่ไหนเราอยู่ที่ไหนเราใช้ทรัพยากรในทรัพยากรอยู่ที่ไหนและเราจะต้องทำอะไรสื่อสารอะไรเราคิดอะไรเราเราอยากจะสร้างสรรค์อะไรมันอยู่ใน branding ในเรื่องของวิถีชีวิตของเราทั้งหมดแล้วละแล้วก็สิ่งที่ฝากว่าทำตัวให้เล็กเนาะพอเราทำตัวให้เล็กเราก็จะเจอสิ่งที่ยิ่งใหญ่มันเหมือนการมอบหมายนะพอเราพอเรามอบหมายเราเนียดดีเราตั้งใจอยากจะทำเงี้ยจะให้เห็นว่าการมอบหมายนั้นมันมีผลมากอะแค่ผมไม่เคยคิดเลยว่าเมื่อปีที่แล้วว่าผมจะได้มีร้านไอติมเลยคิดดูมันเหมือนตะกเดที่แบบพอเรามอบหมายไงพอมอบหมายปั๊บมันช่วงจังหวะมันมันล็อกลงล็อกด้วยการมอบหมายแล้วการดูอาของเราได้ผลตอบรับอยู่ทุกๆครั้งถ้าเกิดหัวใจเราเกี่ยวข้องกับการมอบหมายเนี่ยมันจะอันดับแรกอะคือเราฝันอะไรเราเราดูอาเราขอแต่ถ้าเกิดมันไม่ได้ตามนั้นมันคือการมอบหมายแล้วว่าอัลลอฮ์จะให้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรามันจะทำให้หัวใจเรามั่นคงและอันนั้นน่ะคือที่มาของการทำตัวให้มันเล็กไว้ก่อนแล้วเราจะสัมผัสสิ่งที่ยิ่งใหญ่ก็คือเราก็จะเห็นอัลลอฮ์ทรงยิ่งใหญ่อะไรเงี้ยนี่ก็เป็นหัวใจสำคัญของการเปิดร้านแล้วก็ยังใช้คำว่าเดินดินเดินบนหน้าแผ่นดินอย่างอ่อมน้อมถ่อมตนอย่างที่กุรอานได้ได้สั่งให้สอนเอาไว้ฮะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณบางเอ็มโซเฟียนะคะที่ได้มาแชร์เรื่องราวให้เราได้รู้จักกับร้านไอศครีมแห่งนี้นะคะที่ร้านเดินดินนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับรายการทั้งสองช่วงที่เราได้นำเสนอไป วันนี้ในช่วง Halal Insight ค่ะเราทราบแล้วนะคะว่าไมโครพลาสติกสามารถเข้าสู่ร่างกายของเราได้อย่างไรรวมถึงส่งผลอย่างไรกับร่างกายของเราค่ะ
ใช่แล้วครับ ในส่วนของ Halal Highlight นะครับ เราก็พาคุณผู้ชมไปรู้จักเกี่ยวกับเสน่ห์เมืองใต้อย่างเช่นไอศครีมเดินดินที่เราได้นำเสนอไปครับ
คุณผู้ชมคะท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า การถือศีลอดนั้นเป็นโล่ป้องกัน ดังนั้นเมื่อผู้ใดถือศีลอดแล้ว เขาอย่าได้พูดจาหยาบโลน และอย่าได้ประพฤติเยี่ยงผู้ที่ไร้จริยธรรม และหากแม้นมีผู้ใดต้องการทะเลาะเบาะแว้ง หรือกล่าวด่าว่าร้ายเขา ก็ให้เขากล่าวแก่คนผู้นั้นว่า แท้จริงฉันเป็นผู้ถือศีลอด แท้จริงฉันเป็นผู้ถือศีลอด รายงานโดยอัลบุคอรี รายการวิถีรอมฎอนปีที่ สิบเอ็ด นะคะ ยังคงออกอากาศต่อเนื่องค่ะ ตลอดทั้งเดือนรอมฎอนตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกาถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาทีทาง ททบ ห้า แห่งนี้นะคะ คุณผู้ชมตื่นมาทานข้าวซุฮ์แล้วอย่าลืมเปิดช่อง ห้า รับชมรายการที่มีสาระดีๆของเราด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับสำหรับวันนี้นะครับรายการก็หมดเวลาลงแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมครับคุณผู้ชม เราสองคนขอตัวลาไปก่อนครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ